ยิงแอดเพจ Facebook ง่ายๆ ไม่ต้องเอาเงินลงทุน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปยิงแอดเพจ Facebook ของเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอาเงินลงทุนในการซื้อโปรโมท เพราะฉะนั้นวิธีการของวันนี้มีอยู่ทั้งหมด 2 วิธีการด้วยกัน วิธีการที่ 1 คือเชิญ วิธีการที่ 2 คือแชร์ แต่ละวิธีการจะมีขั้นตอนยังไง มาชมกันค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นไปที่ตัวค้นหาพิมพ์ค้นหาเพจของเรานะคะทุกคน เพจของเรานะ พิมพ์ค้นหาเพจของเรา เพจของน้ำที่น้ำจะยิงแอดในวันนี้ก็คือถ่ายภาพน้ำ Raiwin ขอไปค่ะท่านผู้ชมถ่ายภาพน้ำ Raiwin พอเจอเพจของเราแล้วให้เรากดแตะเข้าไปที่เพจได้เลย พอเจอเพจของเราแล้วให้เรากดแตะเข้าไปที่เพจได้เลย พอเรากดเข้ามานะคะ เราจะอยู่หน้าตาแบบนี้ จะอยู่หน้าตาแบบนี้ให้เราไปที่จุดวงกลม3จุด สังเกตดีๆนะทุกคนจะมีจุดวงกลม3จุดค่ะ หากเจอแล้วกดแตะเข้าไป พอเรากดแตะเข้ามาเราจะเห็นคำว่าเชิญ พอเรากดแตะเข้ามาเราจะเห็นคำว่าเชิญเพื่อน มันก็คือวิธีที่1ค่ะทุกคนวิธีการเชิญเพื่อน ให้เรากดไปที่คำว่าเชิญเพื่อน พอเรากดมาที่คำว่าเชิญเพื่อนแล้วนะคะ เราจะเห็นเพื่อนทั้งหมดที่เรามีใน Facebook อยู่ตอนนี้ ของน้ำมีอยู่ 168 คน เพราะฉะนั้นน้ำจะเชิญทั้งหมดเลยให้เขามากดถูกใจเพจของน้ำ มากดติดตามเพจของน้ำ โดยที่น้ำไม่ต้องเอาเงินไปโปรโมท เพราะฉะนั้นก็กดเลือกทั้งหมดค่ะทุกคน กดติ๊กถูกไปทั้งหมดเลย พอกดติ๊กถูกไปทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่าส่งคำเชิญอยู่ด้านล่างนะ เราจะเห็นคำว่าส่งคำเชิญ พอเจอแล้วให้เรากดแตะส่งคำเชิญได้เลย หลังจากที่เรากดแตะส่งคำเชิญ ก็จะมีคำว่าส่งคำเชิญแล้วเด้งขึ้นมาบริเวณนี้ค่ะทุกคน แต่ของน้ำที่ไม่เด้งก็เพราะว่าน้ำไม่ได้กดเชิญ อันนี้แค่มาสอนนะคะหลังจากที่เราเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการที่2ก็คือวิธีการที่แชร์ เราจะทำยังไงเรามาดูกันค่ะ อันนี้กดแตะออก แตะออกเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องกดแตะออกอีกนะ ให้มาอยู่หน้าตาแบบนี้เหมือนกับของน้ำ พอเจอแล้วอยู่หน้าตาแบบนี้แล้ว ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้น หาโพสต์ที่เราต้องการแชร์ หรือพูดง่ายๆว่าหาโพสต์ที่เราต้องการยิงแอด พอเจอแล้วให้เรากดไปที่คำว่าแชร์ได้เลยค่ะ พอเจอแล้วกดไปที่คำว่าแชร์ได้เลย นี่ไงคำว่าแชร์ กดแตะเข้าไปค่ะท่านผู้ชม พอเรากดแตะเข้ามาที่คำว่าแชร์แล้วนะคะ อันดับแรกก็คือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว พอท่านผู้ชมแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวแล้ว ที่ต่อมาก็คือแชร์ไปยังกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากดไปที่คำว่า แชร์ไปยังกลุ่ม พอเรากดแชร์ไปยังกลุ่มแล้ว เราจะเด้งหน้าตาแบบนี้ เมื่อกี้โพสต์ของเราเกี่ยวกับอะไร เราก็ต้องแชร์ไปเกี่ยวกับกลุ่มนั้น อย่างเช่น โพสต์ของคุณเกี่ยวกับผักสวนครัว คุณก็ต้องแชร์ไปที่กลุ่มคนรักสวน คนชอบปลูกผักอะไรทำนองนี้นะคะทุกคน แต่โพสต์ของน้ำเนี่ยเป็นโพสต์ถ่ายภาพเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องแชร์ลงกลุ่มคนถ่ายภาพ เนี่ยเราก็จะมีกลุ่มเด้งขึ้นมานะคะ กลุ่มที่เราเข้ากลุ่มไว้ อันนี้คือน้ำเข้ากลุ่มไว้นะ ส่วนของใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไว้ก็ไปกดเข้ากลุ่มได้เลย ทีนี้ค่ะขั้นตอนต่อมาก็แค่เลือกกลุ่มว่าเราต้องการแชร์โพสต์ของเราไปยังกลุ่มไหน กลุ่มชมรมกลุ่มติดตามงานประกวดถ่ายภาพออนไลน์ แล้วก็กดแชร์ไปเลยค่ะท่านผู้ชมวิธีการนี้ก็แค่กดแตะเข้าไปที่กลุ่ม ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับท่านไหนที่ไม่เข้าใจในส่วนใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ และในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ